สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเมียหลวงสุดช้ำลุยฟ้องสามีผอ.โรงเรียนมีเมียน้อยแถมรวมหัวฟ้องวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมเมื่อเวลา สิบนาฬิกาที่กระทรวงศึกษาธิการกันจอมพลังได้พานางสาวสีดานามสมมุติอายุห้าสิบสองปีเข้าร้องเรียนต่อนายพัฒนาพัฒนทวีดลรองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเพื่อให้ลงโทษทางวินัยกับสามีจากกรณีที่สามีของเจดาซึ่งเป็นผอ.โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดเพชรบุรีไปมีเมียน้อยแต่เมียน้อยอ้างว่าตนเป็นที่ปรึกษาและไปปรึกษากับสามีที่โรงแรมเพราะโรงแรมปลอดภัยแถมเธอยังป่วยเป็นมะเร็งร้ายไม่เคยได้รับการเหลียวแลอีกทั้งยังรวมหัวกันฟ้องเธอโดยเจสีดาเปิดเผยว่าเธอแต่งงานจดทะเบียนสมรสอยู่กินกับสามีมานานกว่าสามสิบปีมีลูกด้วยกันหนึ่งคนอายุยี่สิบเก้าปีทำงานแล้วปัจจุบันนี้เธอเป็นแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวส่วนสามีรับข้าราชการเป็นครูปัจจุบันเป็นผอ.โรงเรียนแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีตลอดเวลาที่ผ่านมาสามีรักตนดูแลตนเป็นอย่างดีจนกระทั่งสามีไปเป็นผอ.โรงเรียนก็เริ่มมีพฤติกรรมเปลี่ยนไปดูแลตัวเองมากขึ้นปรับบุคลิกส่วนตัวด้วยการย้อมผมงอกเปลี่ยนผมขาวให้เป็นผมดำซึ่งเรื่องนี้ทำให้ตนสงสัยจนกระทั่งได้ทราบความจริงว่าสามีแอบคบชู้เป็นนางพยาบาลที่บ้านอยู่ใกล้กับโรงเรียนห้าร้อยเมตรกระทั่งช่วงเดือนกรกฎาคมสองห้าหกหกจับได้คาหนังคาเขาว่าทั้งคู่เดินลงมาจากโรงแรมด้วยกันจึงไปพูดคุยสอบถามถึงข้อเท็จจริงแต่กลายเป็นว่ามีปัญหาทะเลาะกันอย่างรุนแรงกว่าเดิมบางครั้งสามีพูดจาดูถูกตนสารพัดจนรู้สึกเจ็บปวดหัวใจทั้งที่เคยลำบากมาด้วยกันร่วมสามสิบปีมีช่วงหนึ่งที่เธอทะเลาะกับสามีหนักมากจึงคว้ามีดทำร้ายและมีการยื้อแย่งไปมากับสามีจนทำให้สามีได้รับบาดเจ็บที่บริเวณท้องต้องนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเธอก็ไปเฝ้าปฏิบัติดูแลแต่สามีกลับพาสาวชู้มาดูแลแทนและแจ้งความดำเนินคดีเธอในข้อหาทำร้ายร่างกายให้บาดเจ็บสาหัสหลังจากที่สามีออกจากโรงพยาบาลเธอก็แอบติดตั้ง จี พี เอส ติดตามบนรถยนต์ของสามีจนตามไปจับได้อีกว่าทั้งคู่ยังคบหาและอยู่ด้วยกันตลอดมีการพากันไปเปิดโรงแรมไปเที่ยวสถานที่ต่างๆโดยไม่สนใจเธอโดยครั้งล่าสุดต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมาเธอตามไปเจอทั้งคู่ไปกินข้าวด้วยกันโอบกอดหอมแก้มกันในร้านอาหารพอเธอส่งข้อความไปด่าสามีในไลน์ส่วนตัวสามีกลับแคปข้อความดังกล่าวไปให้สาวชู้ดูและร่วมมือกันฟ้องร้องเธอฐานหมิ่นประมาทอีกหนึ่งข้อหาอย่างไรก็ตามเธอไม่ยอมเธอได้ฟ้องชู้ฐานที่เป็นชู้กับสามีแต่หญิงชู้ก็ฟ้องกลับในข้อหาหมิ่นประมาทเจสีดากล่าวและเธอกล่าวทั้งน้ำตาว่าไม่เคยคิดว่าช่วงเวลาสามสิบปีที่ผ่านมาจะไม่มีความหมายตนดูแลสามีมาตลอดตกทุกข์ด้วยยากด้วยกันคอยช่วยเหลือให้สามีถึงฝั่งฝันแต่ตอนนี้เธอป่วยเป็นมะเร็งที่มดลูกอยู่ระหว่างรักษาตัวสามีก็ไม่เคยมาเหลียวแลไม่เคยสอบถามด้วยซ้ำว่าอาการเป็นอย่างไร จนต้องไปรักษาอาการคนเดียวตลอด ความรักที่ให้ไปได้หมายสารกลับมาเป็นของขวัญตอบแทน วันนี้ตนตัดสินใจเดินทางมาพร้อมกับนายกันจอมพลัง เพื่อมายื่นหนังสือเอกสารหลักฐานที่กระทรวงศึกษาธิการ เพื่อขอให้ตรวจสอบทางวินัยกับสามีที่เป็นผอ.โรงเรียน และอยากให้ดำเนินการตรวจสอบให้ถึงที่สุด ให้ถึงขั้นออกจากราชการ นอกจากนี้ตนเองได้ฟังบทสัมภาษณ์สามีเมื่อวานนี้ ก็รู้สึกเสียใจมาก กล่าวหาว่าตนเองมีคนอื่น มีคลิปสัมพันธ์กับผู้ชายอื่น ท้าเลยว่าให้เอาหลักฐานมาเปิด ตนเองยืนยันเกิดมาไม่เคยนอกใจสามี และไปมีสัมพันธ์กับชายอื่น วันนี้ตนเองเป็นเหมือนตัวแทนเมียหลวง อยากเรียกร้องให้เมียหลวงที่อาจจะไม่มีศักดิ์มีสี มีอาชีพการงานที่เชิดหน้าชูตาให้กับสามี มีอาชีพการงานที่เชิดหน้าชูตาให้กับสามีได้แต่อยากให้ออกมาเรียกร้องศักดิ์ศรีความเป็นเมียหลวง ขณะที่กันจอมพลังบอกว่าวันนี้พาเจสีดามายื่นหนังสือร้องเรียน เพื่อดำเนินการทางวินัยกับตัวผัวที่เป็นผอ.ซึ่งทำงานอยู่ภายใต้กระทรวงศึกษาธิการ โดยตนเองอยากให้ตรวจสอบทั้งเรื่องจริยธรรมจรรยาบรรณ การเป็นบุคลากรทางการศึกษา ยืนยันว่าจะเดินหน้าเรียกร้องความยุติธรรมให้กับพี่สีดาในฐานะเมียหลวง ส่วนนายพัฒนาพัฒนาทวีดลรองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานบอกว่าทราบเรื่องราวเบื้องต้นแล้วจากในรายการและติดตามข่าวเมื่อวานนี้จึงมีการสั่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงแล้วเพื่อให้เกิดความกระจ่างยืนยันว่าให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายตอนนี้ผู้อำนวยการคนดังกล่าวยังปฏิบัติหน้าที่อยู่ก่อนจนกว่าการสอบข้อเท็จจริงจะแล้วเสร็จโดยกรอบระยะเวลาตั้งคณะกรรมการการสอบสวนข้อเท็จจริงอยู่ภายใต้กรอบเจ็ดวันซึ่งขณะนี้หลังจากต้นสังกัดทราบเรื่องก็ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาแล้วโดยอาศัยระเบียบข้อบังคับมาตรา ห้าสิบสาม เพื่อสอบข้อเท็จจริงเอาผิดทางวินัยร้ายแรงในเรื่องของจริยธรรมตามมาตรา เก้าสิบสี่ ซึ่งหากผลสอบข้อเท็จจริงปรากฏก็จะนำมาประกอบการพิจารณาเอาผิดทางวินัยหากพบว่ามีพฤติการดังกล่าวจริงถือว่าเป็นความผิดวินัยร้ายแรงโทษถึงขั้นปลดออกและไล่ออกสรุปข้อหาที่เธอถูกฟ้องร้องข้อหาแรกสามีแจ้งความดำเนินคดีกับเธอฐานทำร้ายร่างกายให้บาดเจ็บสาหัสข้อหาที่สองสามีแจ้งความดำเนินคดีฐานหมิ่นประมาทข้อหาที่สามหญิงชู้ฟ้องเธอกลับในฐานหมิ่นประมาทส่วนตัวเธอเองนั้นฟ้องกลับหญิงชู้หนึ่งข้อหาในฐานที่เป็นชู้กับสามีเรียกค่าเสียหาย ห้าแสน บาทด้วยเช่นกันพร้อมกับให้กระทรวงศึกษาธิการเอาผิดทางวินัยกับสามีต่อไปขอขอบคุณข้อมูลจาก tnews ขอบคุณค่ะ